ยาบักขามเทศอยู่ไหนยา
เปิดไมค์
หมดแล้วเหรอ
ครูไม่เปิดไมค์ค่ะ
ไปเห็นเนี่ยตอนมึงหาเงินอยู่
เออเออเออแมนแมนหมายถึงอยู่นี่เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
อยู่อยู่ไหนที่เขาวางไว้อะ
ผู้ใดมาวะ
อ่ะโอเคค่ะนักเรียน
เห็นแต่อยู่เถียงนาพู้นดอกเมื่อวานนี่
มาเริ่มเรียนกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ
หันไว้ สูงนั่น
ตอนนี้เห็นอะไรบนหน้าจอบ้างคะ
เห็นเฉลยค่ะ
เห็นได้เลยแล้วว่าตายแล้ว อ่ะสมมติว่ายังไม่เห็น
โอเคค่ะ
ที่ผ่านไปที่ผ่านไปเป็นความฝันอ่ะพร้อมนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะอ่ะเด็กๆกลับเข้าสู่โหมดแห่งการเรียนค่ะ ขอบใจที่รอนะคะใครแกล้งคุณยายคุณย่าบาปนะลูกบาปนะคะ ไม่ทำนะคะ ไปขอขมาเดี๋ยวนี้เลยเรียนเสร็จจากครูแล้วอะอ่ะอันที่หนึ่งนะคะโอ๊ยอ่ะคำแรก records นะคะ record แปลว่าอะไร
บันทึก
บันทึกหรือแผ่นเสียงก็ได้แล้ว แต่ว่านักเรียนจะให้เป็นคำกริยาหรือคำนามนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาก็จะแปลว่าบันทึก ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าแผ่นเสียงนะคะอ่ะต่อไปค่ะ to raise money นะคะ to raise money
เพื่อ เพื่อหา
raise แปลว่าทำให้มากขึ้น money แปลว่าเงิน to raise money แปลว่า
เพื่อหาเงินมากขึ้น
อ่าหาเงินมากขึ้นเพิ่มเงินให้อ่าหรืออาจจะมีความหมายว่าขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะ แล้วแต่บริบท ต่อไป charity
องค์ก
charity
ร
เป็นญาติกับแชร์ที่แปลว่าแบ่งปันนะคะ
องค์กร
ใครมีเงินเยอะก็เอามาแบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีเงินจัดงานขึ้นมาเรียกว่างานการ
กุศล
กุศลงานการกุศลที่จะจัดโดยองค์กรการกุศลอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป to reach reach แปลว่าการ reach reach
เพื่อไปให้ถึง
ไปให้ถึงเอื้อมถึงนะคะ ต่อไป extreme
สุด
extreme
ขีด
อ่า แปลว่าสุดหรือว่าขั้นกว่านะคะอย่างมากสุดยอดนะคะคำว่า
มัน
extreme นักเรียนเคยได้ยินกีฬา extreme คือกีฬาที่สร้างความตื่นเต้นอย่างมากเขาเรียกว่า extreme ต่อไป surgery
ศัลยกรรม
surgery ศัลยกรรมศัลยกรรม ต่อไป to get rid of
เพื่อกำจัด
get rid of กำจัดนะคะ ต่อไป give up
ยอมแพ้
up แปลว่ายอมแพ้ล้มเลิกนะคะ อ่าข้อ A organization that help people องค์กรที่ช่วยเหลือคน องค์กรที่ช่วยเหลือคน อันไหนที่มันมีความหมายเกี่ยวกับการช่วยเหลือคน
ข้อสาม
ข้อสามต่อไป medical operation medical แปลว่าทางการแพทย์ operation แปลว่าผ่าตัด การผ่าตัดเกี่ยวกับทางการแพทย์ which doctor cut into body
ศัลยกรรม
กลัวนักเรียนไม่รู้ใส่คำว่า cut into body มาให้ด้วยเห็นไหมมันคือศัลยกรรมศัลยกรรมภาษาอังกฤษเรียกว่า
ศัลยกรรม
Sur
เจอเจอเจอ
ger
เจอ
surgery
surgery
ต่อไป written statement written แปลว่าที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร statement แปลว่าข้อความ ข้อความที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับความจริงหรือเหตุการณ์ต่างๆ อันไหนที่เกี่ยวกับข้อความที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร
คอร์ด
เกี่ยวกับความจริง
เล็ก
record นะคะ คือมีบันทึกนั่นเอง ต่อไป the greatest possible greatest แปลว่าอย่างมากยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด possible แปลว่าเป็นไปได้มีความเป็นไปได้มากที่สุด อันไหนมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าเป็นไปได้มากที่สุด
มากที่สุดข้อ C
อันนี้เหรอคะ ข้ออะไร
D
ข้อสี่
ข้อห้าสุดครี
เด็กๆต้องดูชนิดของคำด้วยนะคะ ว่าถ้ามี the แสดงว่าเป็นคำนามนะคะหนูต้องจับคู่ให้เข้ากับคำนามนะคะ
ข้อห้าค่ะ
อ่า ต่อไปก็คือคำว่า extreme ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสี่ต่อไปข้อ
ทรี
E ค่ะ remove remove แปลว่าเคลื่อนย้ายหรือเอาออกไปนะคะ or free หรือทำให้เป็นอิสระนะคะ
ก็ย้ายเอาออกไป
oneself ตัวเองคือทำให้ตัวเองเป็นอิสระ from something จากบางสิ่งบางอย่าง หาผู้ใดเฮา
ตอบข้อเจ็ด
มา อ่า การที่เอาตัวเองเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่าง อันต่อไปค่ะ
To get
ข้อหก get to get to แปลว่าไปถึงไปสู่นะคะ arrive at ก็คือไปถึง
ถึง
น่าจะหมายถึงอะไรไปถึง get to เป็นคำกริยา
To
อ่ะ อันต่อไป stop trying to do หยุดทำในบางสิ่งบางอย่าง อันไหนแปลว่าหยุดทำบางสิ่งบางอย่าง อันสุดท้าย
อะไรคะ
gather การรวมกัน collect หรือรวบรวม coin เงินเหรียญ or paper กระดาษโน้ตนะคะโน้ตกระดาษโน้ตก็คือเป็นธนบัตรนะคะ
ห้าบาท
การรวบรวมอ่าการรวบรวมเงินหรือธนบัตรนะคะ to pay for something เพื่อจ่ายในบางสิ่งบางอย่าง อ่ะทีนี้เริ่มที่ข้อหนึ่งครูแปลให้หมดละเริ่มที่ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง record น่าจะตรงกับข้อใด
C ข้อ C
ข้อ C นะคะ มีความหมายว่าข้อความที่ถูกเขียนไว้นะคะ เกี่ยวกับความจริงและเหตุการณ์เราเรียกว่าบันทึกนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ raise money คือการทำให้เงินมันมีมากขึ้นนะเขาเรียกอะไร อันไหนที่เกี่ยวกับเงิน อันไหนเกี่ยวกับเงิน
H
อ่าคำที่เกี่ยวกับเงินนะคะ ที่นักเรียนควรจะต้องที่จับคู่กันไว้กับคำว่า raise money ก็คือคำว่า coin ที่แปลว่าเงินเหรียญแล้วก็ paper note ก็คือธนบัตรนะคะ มันก็จะช่วยให้หนูจำได้นะคะ อ่ะตอบข้อ H นะคะ ต่อไป charity นะคะ charity แปลว่าการกุศลนะคะ เกี่ยวกับการกุศล น่าจะตรงกับข้อใด นักเรียนสังเกตว่ามันเป็นคำนามพหูพจน์ ดังนั้นคำที่มีความหมายของเขาก็ต้องเป็นคำนามพหูพจน์ด้วยนะคะ อย่างเช่น organization ที่เติม S แปลว่าองค์กร
S
เพราะฉะนั้นข้อสามก็จะตอบข้อ A เนี่ยค่ะ ให้นักเรียนให้นักเรียนตั้งข้อสังเกตไว้เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนจะได้ทำง่ายขึ้น ต่อไป to reach นะคะ ใส่ to เข้าไปข้างหน้าแสดงว่าเป็นคำกริยา reach แปลว่าเอื้อมถึงหรือไปถึง อะไรที่มีความหมายว่าไปถึง จะมีคำว่า arrive ที่แปลว่าไปถึง หรือคำว่า get to นะคะ
F
เพราะฉะนั้นตอบข้อ F
F
ต่อไป extreme extreme แปลว่าอย่างมากสูงสุด อันไหนที่มีความหมายว่ามากหรือสูงสุด ใช่ไหมคะ
ข้อ D
อ่านักเรียนก็จะเจอคำว่า greatest พอเติม est แปลว่าเป็นขั้นสุดนะคะ เลยตอบข้อ D ต่อไป surgery นักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามันคือศัลยกรรมก็คือเป็นงานเกี่ยวกับทางการแพทย์นักเรียนอาจจะนึกถึงคำว่า doctor ที่แปลว่าหมอ cut ที่แปลว่าตัดนะคะอ่าหรือนักเรียนจะจำคำศัพท์ที่สูงกว่านั้นที่เหมาะกับเด็กมปลายก็คือคำว่า
ค่ะ
medical operation อย่างนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอบข้อ B ค่ะต่อไป get rid of แปลว่ากำจัดก็คือเอาให้บางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ ข้ออะไร เหลือข้อไหนแล้วเนี่ยนะคะ ข้อนี้ข้อนี้ตอบแล้วนะคะ ข้อ C ตอบแล้ว
เหลือ E กับ G
C written ก็คือการบันทึกแล้วนะคะ A B C D ใช้ไปแล้วเหลือ E นะคะ
E กับ
อ่า E กับ G อ่ะให้ตอบอ่ะ E คือการที่แบบว่าทำให้ตัวเองหรือใครบางคนเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่าง
ตอบเจ็ด
หรือ remove remove ก็คือการเอาออกไปนะคะ การเอาออกไป ส่วนข้อ G น่ะคือหยุดหยุดที่จะพยายามอีกต่อไปแล้วนั้นคำว่า get rid of ที่ว่ากำจัดก็จะตรงกับข้ออะไรนะตอบอีกทีนึง
ข้อ E
ข้อ E นะคะ ส่วน give up แปลว่าล้มเลิกยอมแพ้นะคะ
เออ
ก็คือ stop trying หยุดพยายามก็จะตรงกับข้อ G นะคะถูกไหมคะที่ทำไว้
ถูกค่ะ
ถ้าไม่ถูกแก้ไขตามด้วยนะคะอ่าเป้าหมายของการเรียนรู้คำศัพท์นี้คือสามารถบอกได้ว่าคำไหนแปลว่าอะไร และสามารถจับคู่คำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกัน หรือคำศัพท์และความหมายของมันได้นะคะอ่าเดินทางต่อไปที่เรื่องราวของคนคนนี้นะคะ อันนี้คนคนนี้ทำอะไร อย่างน้อยๆ background ก็น่าจะรู้แล้วว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ปีนเขา
เอเวอเรสต์
รอหนูเดาว่าเป็นเอเวอเรสต์เป็นภูเขาที่มีหิมะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Guinness World Record ได้บันทึกคุณรานูนะคะเฟียนสนะคะว่าเป็น World Greatest Living Explorer Explorer แปลว่า ผู้อะไร ผู้สำ
เรื่องคัน
<laughs> ผู้สำรวจ
สำรวจ
ผู้สำรวจนะคะ ผู้สำรวจที่ living ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ greatest แปลว่ายิ่งใหญ่ที่สุดใน
ลบ
โลก since since then จากนั้น he has broken broken ก็แปลว่าทำให้แตกหัก record แปลว่าบันทึก บันทึกในที่นี้ภาษาไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถิ
ดี
สถิติ
แสดงว่าเขาได้ทำลายสถิติ ไม่ใช่สถิติเดียว เป็น many records ก็คือสถิติมากมาย in the world ในโลกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ exploration อ่ะตอนแรกหนูเจอ explorer แปลว่าสำรวจ
ค่ะ
เจอ exploration แปลว่าการ การอะไรคะ การสำรวจนะคะ ผู้ชายคนนี้เกิดในปีอะไรคะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
เกิดอ่ะ เกิดลูกเกิดเกิด
หนึ่งเก้าสี่สี่
เกิดเก้าสี่สี่เกิดในประเทศอะไรคะ
หนึ่งเก้า
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ
อังกฤษนะคะ เขาใช้ชีวิต เขาใช้ชีวิตอย่างไรคะ adventure แปลว่าอะไรคะ adventure
ผจญภัยเหรอ
ผจญภัยค่ะเริ่มใช้ชีวิตการผจญภัยของเขาตั้งแต่ปีไหนคะ
ไทย
หนึ่งเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
ทำไมหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงเติม S คะ เพราะไม่ได้หมายถึงปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ปีเดียว แต่หมายถึงปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ไปถึงหนึ่งเก้าหกอะไรคะ
หกเก้า
เก่งมากค่ะ ปีหนึ่งเก้าหกเก้าก็เลยมีการเติม S เข้าไป เมื่อเติม S จึงสื่อความหมายว่าหกสิบไปถึงหกสิบเก้านะคะ He is fearless คำว่า fear แปลว่ากลัว less แปลว่าไม่มี fearless แปลว่าอะไรคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่เขาเป็นคนไม่กลัวอะไร and always use his expedition นะคะ expedition expedition แปลว่าอะไร
องค์กรการกุศล
ค่ะ
องค์กร
raise money นะคะ raise money แปลว่าอะไรคะ บ้านเราเรียกอะไรถ้าถ้ามีการ จัดงาน
บริจาค
อ่ะเขาเรียกว่าอีกอะไรบริจาคนั่นคืออีกฝั่งหนึ่งคนที่เขาต้องการบริจาคแต่ส่วนเราอ่ะเราเป็นคนกลางเราเป็นองค์กรการกุศลเรามีหน้าที่อะไรเงิน รวบอะไร
รวบรวมเงิน
เก่งมากรวบรวมเงินนะคะ for charity ต่อองค์กรการกุศล Operate together with Charles เขาไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวนะคะเขาทำงานกับคนที่ชื่ออะไรนะ Charles Burton
ต้น
เขาไปไหนคะ เขาไปไหนคะลูก
เดิน ทาง
Charles go uh, expedition นะคะ เขาบอกว่า three year กี่ปีแล้วคะ
สามปี
สามปีตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองนะคะ
ปี
During this time ในระหว่างนี้เขาได้ทำลายสถิติไปกี่สถิตินะคะ
สถิติ สามครั้ง
สามค่ะ
สามครั้งแล้วนะคะทำลายสถิติไปสามครั้งแล้ว อ่าดูต่อค่ะ บอกว่า they were the first พวกเขาเป็นคนแรกที่ทำอะไรได้
ปีนเหรอ
North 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 Pole South Pole แปลว่าอะไรลูก
ขั้วโลกเหนือขั้ว
ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้
ว่าเขาเดินทางเก่งมากเขาเดินทางไปถึงขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เป็นคน
ตา
the first เป็นคนแรกนะคะ
แรก
แล้วก็เป็นคนแรกอีกนั่นเองที่ cross the the Antarctic and Atlantic เป็นคนที่ข้ามมหาสมุทรอะไร
มหาสมุทร
แอนตาร์กติกและมหาสมุทร
แอตแลนติกด้วยอะไรคะ
เรือ
ค่ะ
ด้วยเรือเรือเล็กหรือเรือใหญ่คะลูก
เรือเล็ก
เรือเล็ก
เรือเล็กนะคะ boat เรียกเรือเล็ก ถ้าเรือใหญ่ถึงจะเรียกว่าอะไรนะคะ
ยอชต์
ยอชต์
ไอ้มันเรือสำราญค่ะลูก อีกอันนึง
โบ๊ท
อีกอันนึง เอา boat ตอบไปแล้วเรือเล็กอะอะไรที่มันขึ้นต้นด้วยตัว S นะขึ้นต้นด้วยตัว S ขึ้นต้นด้วยตัว
อะไรอ่ะ
S ขึ้นต้นด้วย S H ออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า แกะ
ชิป
เก่งมาก
ชิป
ship ใช่ถูกต้องค่ะ ship ค่ะ ถ้าเป็นเรือใหญ่จะเรียกว่า ship นะคะออกเสียงสั้นๆหน่อยถ้าออกเสียงยาวมันจะกลายเป็นแกะลูก
นะ
ship นะคะอ่าออกเสียงสั้นๆ ship นะคะแปลว่าเรือใหญ่ แต่นี่เขาไม่ได้ใช้เรือใหญ่เขาใช้เรือเล็ก
เล็ก
อ่ะต่อไปค่ะเขาทำลายสถิติไปสามสามสถิติใช่ไหมคะหนึ่งเดินทางขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้สองอ่าแอนตาร์กติกไปแอตแลนติกด้วยเรือ
เรือ ติก
อีกอันหนึ่งคือเป็นคนแรกที่ทำไมคะ go around the world
เดินทางรอบโลก
เรือรอบรอบโลก
along its polar axis แปลว่าอะไรคะ polar
ตามแนวขั้วโลก
axis
ตาม
เพราะว่าอะไร
หมี
เส้นอะไรคะลูก เส้นอะไรที่ลากผ่านตั้งแต่ขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้
ลองจิจูด
เป็น
เส้นลองติจูดนะคะเส้นลองติจูดอ่าต่อ เขาบอกว่า they had traveled เขาเดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นสองพันไมล์
ห้า ห้าหมื่นสองพันมิลลิเมตร
ห้าหมื่นสองพันไมล์หรืออีก
ไมล์
ไมล์
หรือว่าเรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากี่กิโล
แปดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบหกกิโล
แปด
เยอะไหมเขาเดินทางเยอะไหม
เยอะ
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 เยอะมากนะคะ เยอะมาก อ่า ต่อไปค่ะ and แล้วก็ในปี สองพันสิบสี่ อ่า เร็วๆนี้นะคะ no one else has done this แปลว่าอะไร
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ ก็แสดงว่ายังไม่มีใครทำลาย
ติดติด
สถิติที่เขาทำไว้
ทำ
อ่า ไม่มีใครทำลายสถิติที่เขาทำไว้นะคะ เขาเรียก polar axis เป็นภาษาเป็นภาษาเป็นทางการว่าแกนเชิงขั้ว ค่ะ polar axis เรียกว่าแกนเชิงขั้ว คือเป็นเส้นที่ลากผ่านขั้วโลกเหนือไปขั้วโลก
ใต้
ใต้นะคะเรียกแกนเชิงขั้วแต่ถ้าเกิดคาดเป็นแนวนอนแล้วเรียกว่าเส้นศูนย์อะไรนะ
สุดสุด
เส้นศูนย์สูตรนะคะเขาไม่ได้เดินทางผ่านเส้นศูนย์สูตรเขาผ่านเดินทางเดินทางตามเส้นแกนเชิงขั้วนะคะ อ่ะทีนี้ คาบหน้านะคะเราถึงจะมาอ่านย่อหน้าที่สามและย่อหน้าที่สี่กันนะคะด้วยเหตุผลว่าขัดข้องทางเทคนิคความผิดตัวเองนะคะที่คอมพิวเตอร์คงมีปัญหานะคะขอโทษนักเรียนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทีนี้เราก็จะทำการยุติการบันทึก นะคะ กันไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คชื่อกันอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคปิดนี้ก่อนปิดการแชร์แล้วก็
ต้อง
ปิดการบันทึกนะคะปิดการแชร์ปิดการบันทึกแล้วก็เปิด